สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่มีความต่อเนื่องในเรื่องของดวงชะตานะครับเรียกว่าบางคนเนี่ยได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะครับตั้งแต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยซ้ำไปนะครับสิ่งที่เราได้เริ่มได้ลงทุนนะครับได้ลงมือทำเนี่ยนะครับก็จะเป็นความสำเร็จที่ดีต่อเนื่องมานะครับจนถึงในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าก็มีบางเรื่องนะครับที่อาจจะต้องเตือนชาวราศีเมถุนอยู่บ้างนะครับก็คือในเรื่องของการเจรจาติดต่อนะครับหรือว่าอุปสรรคในเรื่องของการทำงานนะครับบางคนเนี่ยมีศัตรูมีคนกลั่นแกล้งมีการถูกนินทาใส่ร้ายนะครับดังนั้นการวางแผนชีวิตนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับและการเปลี่ยนราศีของดาวหลายดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวราหูดาวมฤตยูเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อตัวคุณโดยตรงแต่ก็มีผลกระทบหรือว่ามีผลข้างเคียงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับดังนั้นจึงอยากจะฝากชาวราศีเมถุนนะครับในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะครับให้เรียกว่าเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลนะครับหรือว่าตั้งใจในเรื่องของการวางแผนสำหรับการทำบุญในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้ให้มากเป็นพิเศษด้วยนะครับ